อันนี้ก็บ้านย่างสูงพี่น้องแก่งกอกอันนี้ เออมื้ออื่นส่งมานี่มื้ออื่นสี่โมงมื้ออื่นฮอดเทือนทุกคนเลยบ่ต้องถามเคอรี่ส่งด่วนส่ง
กราบสวัสดีสบายดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มนาพากินพาเที่ยวเนาะทุกคน วันนี้เนาะหนุ่มนาสิมาเว้าเรื่องอ่าผากของเนาะท่านผู้ชมเมื่อบ้านเนาะหลังจากเราบ่ได้ลงคลิปไปโดนแล้วเนาะมื้อนี้เราก็ได้ข้อมูลดีๆมาเนาะ อ่าสำหรับคนเนาะคนอยู่ที่ไทยหรือว่าอยู่กรุงเทพเนาะ ที่สนใจเนาะอ่าผากของเมื่อลาวเนาะผากของกลับไปลาวไปให้พ่อให้แม่เนาะหลังจากมาในช่วงโควิดนี่เนาะ ทุกคนก็สิกลับบ้านบ่ได้เนาะ ตอนนี้เนาะก็ได้เอ่อมีเนาะเจ๊ต้อยเนาะ อ่าเพิ่นรับ ส่งของกลับไปลาวเนาะอ่าพอดีเฮากดเลื่อนเข้าไปเห็นใน Facebook เห็นเขาลงคลิปมาเนาะก็เลยไปบันทึกเอาคลิปเพิ่นมาแล้วก็สิได้มาเฮ็ดเป็นคลิปลง YouTube ให้ทุกคนได้เบิ่งเห็นแบบไกลนะกันเนาะอ่าแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยทุกคนเนาะ มื้อนี้เนาะอ่าสิมาเว้าเลยเนาะเจ๊ต้อยเนาะเพิ่นรับฝากของเมืองลาวเนาะแขวงสะหวันนะเขตเนาะ แขวงสะหวันนะเขตเพิ่นส่งลงไปใต้เนาะ อ่าลงไปใต้เพิ่นก็ส่งฮอดปากเซเนาะสาละวัน อ่าเมืองโคเซโดนเนี่ยเพิ่นก็ส่งฮอดเลยเนาะอ่าเพิ่นรับของนี่ อ่าไปหับถึงที่แล้วก็ส่งถึงบ้านเนาะทางบ้านเพิ่นก็ส่งให้อีก อ่าเพิ่นสิแบบว่าขึ้น ส่งเลยเนาะสมมุติเฮาโทรหาเพิ่นเนาะเฮาเตรียมของไว้มันเหี่ยม้อยเนาะใส่ ถุงลายบ่หรือว่าใส่กล่องไว้เนาะอ่าเพิ่นสิเอาตามขนาดเนาะ เป็นจำนวนราคาก็ได้อันนี้เฮาต้องเว้ากับเพิ่นเองเนาะอันนี้เฮาก็บ่ได้แบบว่าบ่ได้ฮู้รายละเอียดเรื่องแบบว่าอ่าราคากล่องซำนี้เท่าใดเท่าใดเนาะก็มีเพิ่นสิมีเบอร์โทรให้เดี๋ยวข้อยสิขึ้นเบอร์โทรให้เนาะ แนวใดก็ติดต่อหาเจ๊ต้อยเนาะแล้วก็คุยเว้ากับเพิ่นอ่าถามเรื่องราคาเนาะกล่องซำนี้เอาเท่าใดหรือว่าถุงซำนี้จะเอาเท่าใดเนาะเพิ่นก็บอกว่าบ่เอาแพงเนาะ ราคาตั้งแต่สองร้อยขึ้นไปเนาะก็ถ้าเพิ่นบอกว่าขนาดใหญ่เพิ่นว่าขนาดใหญ่ก็สิเป็นพันแต่ว่าขนาดน้อยเนาะก็สิประมาณนี้หรือว่าสิบโลนี่เพิ่นก็สิเอาประมาณ สองสามร้อยนะ บ่แพงเนาะส่งนี่เพิ่นบอกว่าได้หับไวกว่าเคอรี่อีกเนาะ สิได้หับของภายในสี่สิบชั่วโมงเพิ่นว่าอ่าหลังจากเขาส่งของอยู่ไทยเนาะ เพิ่นบอกว่าสิได้หับของจากทางบ้านนะสี่สิบชั่วโมงนี่ สิได้หับของเพิ่นว่าอ่าภายในสองมื้อนะภายในสองมื้อสิของฮอดฮอดบ้านเลย <coughs> ผากของเป็นพวกอ่า ของกินดิบของกินสุกนี่ผากได้อ่าของแห้งหรือว่าของเปียกก็ผากได้เนาะเพราะว่ามันฮอดไวอ่า เจ๊ต้อยนี่เพิ่น หับเอาเลยเนาะสมมุติเฮาอยู่ไสนี่เพิ่นสิแบบ มาหับเอาของเลยภายในบริเวณกรุงเทพหรือว่าต่างจังหวัดก็ใกล้ๆแถวกรุงเทพนี่เพิ่นหับเลยนะ อ่า อันนี้ต้องโทรคุยกับเพิ่นเนาะเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งคลิปเพิ่นเต็มๆเลยเนาะเพิ่นเว้าสิเข้าใจรายละเอียดหลายกว่านี้เนาะ
อ่ามาแล้วโอเค
สบายดีพี่น้องสาวไรแขวงสวรรณเขตของเฮามื้อนี้คุณไต่ส่งงานส่งเครื่องตามเคยเด้อพี่น้อง เออมีหลายบ้านหลายเมืองมีแกงกอกก็มีมื้อนี้หั่น เมืองชลบุรีเซโนสวรรค์ปากซองมีหลาย
ได้แล้วบ่
อ๋อ
ลงไปนะ
อันนี้มันเมื่อใช้อันนี้เบิ่งดู
อะไรอย่าง
อันนี้ก็บ้านย่างสูงพี่น้องแกงกอกอันนี้ เออมื้ออื่นส่งมานี่มื้ออื่นสี่โมงมื้ออื่นฮอดเทือนทุกคนเลยบ่ต้องถามเคอรี่ส่งด่วนส่งไวคุณต้อยเท่านั้นค่ะภายในสี่วันนี้พรุ่งนี้ถึงค่ะสี่โมงเย็นนะคะทุกคนรอรับได้เลยนับจำนวนด้วยนะคะว่ามีกี่ชิ้น ตอนที่เธอขึ้นรถเธอนับหรือยัง
ไม่ได้นับแล้วก็คืออันนั้นอ่ะแปด อะไรอันที่เพิ่ม
มีจะขึ้นใต้เด้อพี่น้องสองสอบมันนี่จะขึ้นใต้
ตอนนี้คนดู
บ้านข้อดอนแดงสามมันนี่นะ
ตอนนี้คนดูเจ็ดคน
เออ
สิบคนละ
บ้านข้อดอนแดงสามเมืองชลบุรีมันนี่แล้วก็มีจะขึ้นเด้อแกงกอกข้าวซองมันนี่ ไซบุรีแกงกระเบ้าก็มีมันนี่
ยี่สิบ
ส่งด่วนส่งไวติดต่อหาคุณต้อยได้ตลอดนะคะวันนี้ส่งอีกสองคันรถค่ะ ส่งด่วนส่งไวติดต่อมาได้เลยพี่น้องสวรรณเขตส่งได้ทุกเมืองปากเซ่ก็ส่งได้สารวันก็ส่งได้ มันนี่มันใส่ได้หรือเปล่ามันใส่ไม่ได้ก็เอาใส่ข้างบนนับเลยนะบอล
แล้วไม่ได้ว่ามันนี่ก่อนเอ๋
มันมีกี่กระสอบแล้วข้างในน่ะ นับไปด้วย
มีคนถามมาส่งปักเซไหมครับ
ส่งค่ะส่งค่ะ
ที่สอบแล้วที่สอบกันหนึ่งลัง
เอาเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมัดอีกรอบหนึ่งอ่ะเดี๋ยวก่อนมันไม่ค่อยเอาขึ้นไป อ่ะ
อ่า
ห้า หก อันนี้ห้องไทยอ่ะหมูจะอยู่ขึ้นมาหน่อยผมเบิ้งเบิ้งเบิ้งอันนั้นมันถูก นะโอเคหก อ๋อมันจะได้เวลาเขามาเอาเครื่องมือแล้วมันจะได้รู้นะ เออ อ่ะ พี่น้องส่งได้เด้อดงเห็นกับมีมันนี่ฮันดงเห็นอาจสะพอนกับมีมันนี่
เขาถามว่ามีค่าส่งเท่าไหร่
อาจสะ ค่ะส่งตามจำนวนสินค้านะคะตามสัมภาระสอบเล็กสอบใหญ่นะคะส่งด่วนส่งไวพรุ่งนี้ถึงค่ะ
ยัง โอ้กันใจคือติดตีมาถึงเนี่ย
แถมมาด้วยกันไกล ก็กันไกลรวมมานี่นะมันจะมาตัดของมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมัดอีกรอบหนึ่งก่อนนะเนี่ย
เออ
ส่งด่วนส่งไวติดต่อหาคุณต้อยติ่งนะคะด่วนกว่าเคอรี่คุณต้อยนี่ค่ะพี่น้องสวรรณเขตผู้ได้ฝากเครื่องค่ะเอาได้เลยค่ะมืออื่นสี่โมงแรงฮอดบ้าน
แต่มันมีภาษาลาวมามันอ่านว่าอะไร
ภาษาลาวตัวไหน
เนี่ย
รถถีบกรับรับจักรยานรับค่ะรับรับทุกอย่างรับทุกอย่างค่ะถาไก่ตัวละพันหาถาบ่มีใบถามีใบตัวละพันบาทไก่เด้อโทรทัศน์บลับเด้อยามันแตกมันพัง อันนี้บ้านอันนี้บ้านบ้านดอนแดงเด้อพี่น้องที่บ้านดอนแดงแหวนเพชรบ้านดอนแดงเมืองจำพรอันนี้หันสวรรณเขตเฮามีอยู่สามสอบมันนี้ค่ะแล้วก็มีสักขึ้นได้มันมีสักขึ้นอีกสองสามสอบมีสักขึ้น
ก็ถามว่าถุงใหญ่ขนาดเท่าไหน
มันได้หมดทุกอย่างเลือกได้หมดทุกอย่างนะถุงเล็กถุงใหญ่ได้หมดค่ะ ราคาแต่หลักร้อยถึงหลักพันนะคะมีมากก็คิดมากมีน้อยก็คิดน้อยตาม
ไปเอาไว้เนี่ย
สัมภาระอันนี้ใส่ก็ได้กับต้องใส่ได้
เออใส่ไปได้ไปดิ
ดงน้อยหัวค่ำเขากับมีเหมือนดงน้อยหัวค่ำเขาดงอันนี้อยู่อยู่ไหนคะดูก่อนค่ะอันนี้ดงน้อยค่ะอันนี้ดงน้อยค่ะอันนี้ดงน้อยนะคะดงน้อยอันนี้ก็ดงน้อยเหมือนกันค่ะดงน้อยก็มีค่ะหัวค่ำก็มีเด้อมานี่พี่น้อง บ่ต้องส่งส่งเคอรี่ในเจ็ดถึงแปดวันนะคะส่งอาหารสดไม่ได้กินหรอกค่ะเน่าหมดคุณป้ายส่งวันนี้พรุ่งนี้ถึงได้กินเลยค่ะ นี่ก็บ้าน
ตอนนี้คน
แหวนเพชรบ้านดอนแดงค่ะนี่แหวนเพชรบ้านดอนแดงค่ะรอรับได้เลยพรุ่งนี้ไม่เกินสี่โมงเย็นนะคะ
ตอนนี้คนดูสามสิบคนละ
อืม รถคันนี้ค่ะไปรับไปส่งนะคะรถคันนี้ไปรับไปส่งถึงที่ ดูป้ายทะเบียนได้เลยนะคะในรถคันนี้ไปรับไปส่งถึงที่นะคะเท่าไหร่แล้วนะนับหรือยัง
สิบสี่
สิบสี่เดี๋ยวอันนี้สิบสี่สิบห้าสิบหก
เอา เข้าใน
สิบสี่ใช่ไหม สิบห้า
สิบหกสิบเก้าอันทั้งหมด
สิบสี่เดี๋ยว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  สิบห้าสิบห้าสิบเก้าว่าย
เออ
สิบห้าสิบเก้า
สิบเก้า
โอเค เดี๋ยวนะเจเชือกสลัก เจเชือกสลัก
เชือกอะไร
เชือกอันนี้นะที่เส้นปุ้มที่เอาขึ้นมาน่ะ
สีเขียวอะนะ
เออ
เอาสีเขียวผมไม่ได้ถือ
ไม่เชือกฟางที่ฉันยัดลงไปในนี้เธอทิ้งไปเหรอ
เศษเชือกอะนะ
เออ
ผมก็เอาไว้นั่นแหละทั้งหมดเลย
ไม่มี
ไม่มี
มีหายแล้วมั้ง
มันจะมัดได้ไหมเนี่ยมัดไม่ได้ก็ไม่ต้องมัด จะไม่หรอกเดี๋ยวจะมัดให้เขาเวลาจะได้หิ้วง่ายๆ
เขาบอกส่งจักรยานราคาเท่าไหร่
มีกล่องไหมคะ จักรยานแบบไหนคะ อืมหมดหรือยัง
หมดละ
อะไรอะไร
สิบเก้าอัน
อะไรได้มั้ย อะไร
ตัวไข่เท่าไหร่
เอาว่ามาดูแล้ว
เออเอามาก่อนตัวบอก
คุณซอยยกจะเท่าไหร่ เป๊ปซี่
สองร้อยไปยังเออ
สองร้อยให้อ้าย
เออให้เขาลองเข้าไปเลย
เขาบอก
ร้อยเนี่ย เจ๊เข้าใจดีว่าต้องห่วงเอา
อะไรนะฮะ
สาม
สอง
ครับผม
ดูซอยก็จะยกน้ำ
ต้องซอยแล้วบนซอยอยู่ไหนยกกันลงโอ้ตัวก็บอกแบกเขาต่อยมา
จะสองร้อยไม้
อันนี้ก็เห็นอยู่นะให้ปิดเลยไหม
ฮะ
ปิดเลยนะ
วันนี้ส่งนะคะวันนี้ส่งหนึ่งคันรถค่ะวันนี้นะคะได้ทุกอย่างเลยนะคะสัมภาระได้ทุกอย่างค่ะติดต่อมาได้เลยส่งด่วนส่งไวคนใต้ติ่งเท่านั้นค่ะจัดให้พรุ่งนี้สี่โมงเย็นตรงหน่อยหัวค่ำถ่าหลับเครื่องเด้อพี่น้อง
โอเคครับอ่าจบแล้วนะ
ถามว่าถามมาบริษัทส่งแต่เครื่องอย่างเดียวนะคะไม่ใช่ส่งแต่สัมภาระอย่างเดียวเอกสารแรงงานต่างด้าวคุณใต้ติ่งยังรับเหมือนเดิมค่ะ
ไอ้
นะคะ
เนาะมันมันนั่นมันยากมันบ่มี
โอ้ยสเกา
แล้วโตที่มาจากไหนอันน่ะ
เขาบอกเขาบอกจักรยานไม่มีกล่องไง
ไม่มีกล่องมันตัวเล็กหรือตัวใหญ่ นะคะรับได้ค่ะ
เอามาโหลด
อืมรับได้หมดนะคะ
ใส่ได้
รับได้ทุกอย่างรับได้ทุกเรื่อง
อันนี้ตัวจะมัดไหนไม่ต้องมัดเนาะ
มันไม่มีเชือกมัดตรงตรงมัด
เออ โอเค
ไม่ใช่ธุรกิจใหม่นะคะนี่คุณต้อยติ่งส่งตลอด
บอกให้ส่งจนหัวงอกแล้วค่ะ
อืมส่งจนหัวงอกแล้วค่ะ อืม
โอเคครับอ่าจบการไลฟ์สดแล้วนะ
สี่โมงแรงเด้อมืออื่นพี่น้องน้องน้อยหัวค่ำถ่าหลับหัวเครื่องได้เลยน้องน้อยขาวอยู่เฮือนโลดบ่ได้เสียเงินอีกแล้วจ่ายทีเดียวแล้วโลด
ส่งหอดเฮือนส่งหอดบันไดเฮือน
เมืองไซ เมืองไซบุรีอ่ะ
ส่งไซบุรีแกงกระเบาส่ง
หอดบันไดเฮือนหาอย่างเดียว
อืม
หารับอย่างเดียว
ตอนนี้เข้ามาดู ห้าสิบคนละ
อืม
โอ้แป๊บเดียวนึงหน่อย
แป๊บเดียว ก่อนจะไปรับเครื่องเอาไว้ มันหลาย
เอามาโหลดต่อยเอามาโหลด
อ่ะเด้อเมื่อไอซิดไอซิดตลอดมามือหนึ่งไอซิดอยู่โทรหาไอสองเถื่อกับโบอยู่
เออเออ พออยู่พออยู่ไอ้เมื่อบ้าน
นะ แล้วก็โทรหาไอ้พอดีไอ้หน่อย
ก็ ไอ้ไอ้ไปแต่วันที่หกหายไปเลยหัวก็มาเมื่อวานเมื่อวานนี่
อืม เมื่อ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 วานเนี่ยไอซิดบอกเออมืออื่นได้เมื่อเออมืออื่นมืออื่นได้เมื่อเด้อภาษาใช่ป่ะ
เพิ่นคิดว่าเฮาสิออกไปเมื่อวานนี่ตาลาบโด
เพราะว่าโทรมาหาเมื่อเช้าเลยว่ะโอ้ยไอ้บ่ได้ไปเด้อต่อยมืออื่นได้บ่ โว้ยนัดเขาเลยไอ้ข้าสั่นบักแดงเนื้อใส่บักแดงโทรหาว่ะ
เออ
เขาบอกจักรยานตัวใหญ่
ตัวใหญ่ก็รับค่ะส่งเมื่อบ้านได้นางเมื่อเมืองได้รถคันนี้ไปรับถึงที่นะคะรถคันนี้ไปรับถึงที่ดูทะเบียนไว้เลยนะคะไม่มีคำว่าหลอกลวงค่ะส่งทุกอย่างสัมภาระทุกอย่างค่ะ
มันมันอ่านว่าอะไร
ไหน ดีใจเด้น้องมืออื่นฮอตแล้ว
อืมไม่อ่านไหม
ได้ได้สะขึ้นถาวเด้อถ่าสะขึ้นเอาเด้อสะขึ้นถาวโลดเด้อสะขึ้นเด้อ
ต้องให้เจ้าของรถถามแม่
เขาบอก
มืออื่นฮอด
ขวดเซอะ
กัวเซเซบังไฟละส่งได้ ส่งได้ส่งได้พี่น้องส่งได้มันเด็กกับขั้นรถทั่วหนึ่งเอามือบางคนเขาถามว่าจะส่งรถทัวร์ได้จะส่งขนส่งรถส่วนตัวคุณต้อยจัดได้ทุกอย่างเมื่อเมื่อคุณต้อยรับฝากสินค้าแล้วนะคะรับฝากสัมภาระแล้วคุณต้อยจะแบกหรือคุณต้อยจะหาหรือคุณต้อยจะหามกลับมันอยู่ที่สิทธิ์ของคุณต้อยค่ะจะใส่รถอะไรอยู่ที่สิทธิ์ของคุณต้อยนะคะเอาเฉพาะสินค้าสัมภาระมาส่งให้หรือจะให้ไปรับรอรับปลายทางได้เลยคุณต้อยจัดการทุกอย่างค่ะ นะคะ ไม่ต้องถามเลยฮะ
ค่าส่ง ค่าส่งมีเท่าไหร่บ้าง
ค่าส่งเหรอ
อ่าค่าส่งก็ถามค่าส่งมีเท่าไหร่บ้างตั้ง
อ่าสัมภาระแบบไหนคะถ้าไปเข็มหนึ่งดวงมันก็ราคาถูกนะคะเอ่อถ้าเป็นกระสอบใหญ่ๆก็กระสอบละพันสองพันห้าพันแปดขึ้นอยู่ที่บางคนกระสอบใหญ่อย่างนี้ก็มีบางคนกระสอบเล็กๆก็สองสามร้อยบาทก็มีนะคะอิงตามสัมภาระค่ะ
อันนี้ภาษา อ่านไม่ออก ข้ามมาเลย
บ้านสะขึ้นใต้เด้อเจ สะขึ้นใต้สะขึ้นใต้ถ่าอโลสะขึ้นใต้เด้อสะขึ้นใต้สะขึ้นได้ก็ฮอดบ้านเมื่อหาบอโลดเอื้อยเอ้ย
เดี๋ยวนี้พี่วันอยาก
ครับมือนะฮะ
โอเคครับอ่า ปิดเลยนะจบ
ยัง ข้องใจติดต่อมาได้เลยนะคะเจเธอกับพิมพ์เบอร์ฉันเข้าไปสิ
ไม่ไม่เดี๋ยวพิมพ์ไว้หน้าข้างบนไว้ข้างบน
อืม
อ่าโอเคนะจบเลยนะเออ
นะคะ อ่ะข้องใจจะให้ส่งบ้านใดเมืองใดบอกมาได้เด้อคุณไปไปรับถึงที่กรุงเทพสมุทรปราการปทุมธานีนะคะนนทบุรีไปรับได้หมดเลยค่ะ
โคราชนะจ๊ะ
สารวันน่ะ
ฮะ สารบัญส่งได้หอดเมืองคงเด้อพี่น้อง สารบัญส่งได้หอดเมืองคง
โอเคครับอ่า
อ่าโอเค bye bye ได้เจอกันใหม่นะคะขอบคุณมากที่ใช้บริการคุณต้อยส่งด่วนส่งไวภายในสี่สิบแปดชั่วโมงนะคะได้รับถึงทุกมือ มือผู้รับทุกคนค่ะสี่โมงเย็นพรุ่งนี้ได้รับแน่นอนส่งด่วนส่งไวไม่เกินสี่สิบแปดชั่วโมงสินค้าสัมภาระต้องได้รับทุกคนค่ะส่งด่วนส่งไวส่งด่วนมากกว่าเคอรี่ด่วนกว่าเคอรี่กับคุณต้อยนี่แหละค่ะจัดไป
โอเคครับอ่า
นะคะ bye bye ทุกคนได้เจอกันค่ะ
โอ้ย
ติดต่อทางเบอร์ได้เลยค่ะ